สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เพื่อทุกคน หลังจากสาวแพงมาแต่เมืองเนาะกะสิมารีวิว รีวิวนี่ล่ะฮอแจกนี่เนาะศาลานี่แหละศาลาในวัดเนาะรีวิวให้อ้ายเนาะอ้ายอันทางอเมริกาเนาะทาง ยู เอส เอ รีวิวให้อ้ายเบิ่งอีกเนาะมื้อวานนี่ก็ลงมาแหละแต่ว่าสิบสามกันน่ะมีชาวบ้านเฮาเอาน่ะสองเนาะและก็ เอฟ ซี ป่าเมาสองเป็นสี่แต่เหลืออยู่เก้ากันเนาะเก้ากันบ้านสะแพงห้องกันพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นพระเวสสันดรเป็นห้องกันเนาะแต่ว่าเว่าภาษาสากลท่านกับภาพเนาะพี่น้องรูปภาพนี่ทั้งขางแบบนี้เนาะพี่น้องสิติดใส่ห้องละภาพละภาพเนาะก็เหลืออยู่เก้ากันแต่ว่าอ้ายเพิ่นก็เมาไปเบิดแล้วเนาะแล้วก็ลงสื่อไว้เรียบร้อยเนาะเป็นอ้ายเมาและห้องทางหน้านี่สามอันมันกว้างกว่ากว่าทั้งขางเนาะเพิ่นก็เลยคิดสามภาพนี่ภาพละสี่พันเนาะพี่น้องแต่ว่าทั้งขางนี่เพิ่นคิดภาพละสามพันนี่ทั้งขางนี่ภาพละสามพันเก้าเก้ากันแปลว่าอ้ายเมาเบิดแล้วและเพิ่นสนใจทางอันห้องพระพุทธรูปนี่สิมีจักภาพเนี่ยเนาะจนนำอันเมียสร้างภาพนี่มาบรรยายบาทนี่มันมีจักภาพป้าทางห้องพระพุทธรูปนี่
สบายดีสบายดีพี่น้องเมียต่างกับหมอแม่มเนาะก็แต่งไปเห็นน้ำข้าวปุ้นพี่น้องงานบุญ
<laughs> โดย
อันทางหลังพระนี่ก็ท่านเว้าอันนะคะท่านเว้าว่าฮูกยังบ่ทันมีผู้จองเลยก็หกพระไปแล้วเนาะ
หกภาพบ่ป้า
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม
นี่ หกผ้าผ้าเพิ่นว่า นี่เด้นี่อันนี้ก็แม่นได้แต้มคือกัน
เออ
ยังเจ็ดภาพกันบ่ทันมีผู้จองนะ
อ่ะให้ป้าว่าจังหน่อยจังเบิ่งเนาะแต่ละภาพติดมองได้แน่
เออหนึ่ง
<coughs> เจ็ดบ่ป้านับด้วยเจ้านะ
เจ็ดแผงนะ
เจ็ดแผง
เจ็ดแผง
ยังเจ็ด
แผงใหญ่ๆเลยอันนี้นะ
เอ
แผงใหญ่มันเป็นหูบิ๊กบิ๊ก
อ ถามถามลุงแล้วบ่ผู้ลุงผู้วาดภาพนะลุงคิดภาพแล้วเท่าใด
ถ้าอันอันนี้นั่นตามป่าเคยแตะมานะแพงอันนี้นะ
เพิ่นเลยเคยไปลักหับเมากับ
ไปนำกันกับอัน
กับ
สร้างนะ
กับสร้างเพิ่นเลยรู้จัก
อันห้องใหญ่ๆนั่นนั่นนะเพิ่นน่ะเคยเอาห้องละหมื่นสอง
ห้องละหมื่นสอง
แม่นใหญ่ๆโกโก้ใหญ่
อืมเป็นภาพ
เป็น
อืม
โกโก้
ภาพใหญ่ๆนะอันห้องใหญ่ๆอันนี้นะนะนาง
โอ้
ห้องหาเม็ดอันนี้นะ
ให้ให้เต็มหมดบ่หูภาพนี่เต็มหมด
เต็มเบิดเลย
ก็เต็มเบิดแหล้ว
อันเด้อขออนุญาตเด้อแต่ว่าพระนี่ก็
ไปไปย่าง
ขึ้นได้
ย่างเบิ่งดู
ขึ้นได้
ขึ้นได้เนาะ
ได้
แม่
นี่เนาะพี่น้อง
ตั้งแต่ที่แล้วนางและแจกกเสาพี่แหละ
แต้มได้พี่
แม่ถึงไปแก้เทิงผู้และ
แมน
ขึ้นสุด
อันนั้นก็แจเทิง
แมน
สุด
แม่บานนี้ นี่แหละสิเป็นอันลักลักษณะแต่หนาอันแต่แจ้กกเสามาสิเป็นแบบว่าเศร้าเส้นบ่คือพี่สังหนนะก็แล้วแต่เฮาบริหารนั่นเฮ็ดขอบอันนี้
เออ
เออเฮ็ดขอบมันทางนี้ขึ้นไปโห
แต้มเต็มแพงเลย
เต็มแพงเบิดเลย
แม่นเต็มแพง
อันอันทางหลังน่ะก็แม่นบ่นะ
แม่น
หนึ่งสองด้านหลัง
แม่น
สาม
แม่น
สามขางนี้
อันนี้นั่นเพิ่นพอกกโพ กกโพมีอันกวงมีนกยูงมีสารพัดสารเพอยู่ทาง
โอ้
สัตว์ป่า
หลัง สัตว์ป่า
โดย
เพิ่นขอเป็นแบบว่าทางหลังผ่าดิ
อ
แล้วก็เพิ่นอันขั้นตีเพดานแล้วเพิ่นให้แต้มอีหยังก่อนนะ
ืม
เมียสั่งก็เว้าบ่อยากคือธรรมจักรบ่นะ
โอ้กะสิประมาณนั่นแหละ
เออทั้งหัวผ่านี่นะ
ภาพละหมื่นสองพอดีป้า
หมื่นสองแต่ว่า
ลดบ่ได้บ่
ป้าสิให้ล้านอยู่มือนึงลดให้สองพัน
เอ อลดภาพละ
เป็น
หมื่น
เป็นผ้าละหมื่น
โอ้บ้านเฮาเอง
เออบ้านเราเองอันนี้เป็นศรัทธาของร้านอันนี้นะ
เพิ่นลดให้ภาพละหมื่นพี่น้อง
ในภาพละหมื่นเพราะว่า
คันแม่นห้องพระนี่ก็สามหมื่นแล้วเนาะ
แม่มันใหญ่ดีไรอันนี้นะ
แม่นแม่น แม่น
เจ้าเขามาเบิ่งได้นะเพิ่นให้เขาเพิ่นอนุญาตให้เขา
อัน <coughs>
แม่น
เป็นเป็นภาพละหมื่นเด้ออ้ายเด้ออัน
มันจะเป็น มันสูงอีก
มันสูงนะหาเมตรตรงโผ
ก่อนหาเมตรได้
อันสามห้องสามแพงนี่ก็สามหมื่นเนาะบ่ทันรวมทั้งอันประตูเด้
บ่
บ่มีแต่สามห้องเท่านั้น
มีแต่เฉพาะแต่ในห้องพัก
อืม
ในห้องผักนี่
มีสามแพง
เป็นสามแผงใหญ่
โอ
สามภาพให้ญ่
ๆอัน แปลว่าเบิดวัดนี่ตัวนี้อลังการกว่าหมู่ความใหญ่นะ
อลังการกว่าหมู่ความใหญ่
แม่ก็แม่นเลยเบิดวัดนี่
ๆแม่น
และอันนี้เด้อสะ
น้อย
สามเลยเนาะสามเลย
สาม
อันนี้เด้บัดนี้
ตัวน่ะน้อยอัน
อันตัวนี้นะจะเป็นแผงน้อยแต่ก็ถ้าเราเรื่องน้อยก็บ่น้อยแล้วคือจนสุดผู้เป็นตีเพดาน
แม่นแม่นแม่น
เป็นสี่ได้นี่เนาะเป็นสี่ภาพตัวนี้ภาพเธอได้ราคาเดียวกันบ่
ใช่แบบ ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะ
อืม ภาพละหมื่นนี่ก็เป็นสี่ภาพแล้วเนาะ
อันอันนี้หันสมมุติว่าเพดานเด้อ
อันสิรุดก็รุดสิรุดแต่ตัวนั้นเนาะ
รุดแต่ตัวเทิงปกเอี่ยมนะ
แม่นนี่ของเยี่ยมนี่สิรุด
เพราะว่าโปกเอี่ยมนี่ตัวนี้มันตัวนี้นี่บ่ได้แตะนี่
เออ สี่
แม่น
ตัวนี้เขาบ่ได้แตะ
สี่ห้า
แม่น
เขาจะทาเป็น
หกเจ็ด
แต้มแต่ด้านเทิง
สีลวด แล้วเขาเอาเทิงปกเอี่ยมขึ้นไป
เออ คันตัวรุดน้อยนี่กันบ่ไล่อันภาพเดียวกันบ่สะกับ
แม่น
อันสามพันอันนี้นะ
พวกนี้
สามกันกับตัวนั้น
อันนี้ ซ้ำกันกับกับสิบสามกันเนาะ
แม่น
นี่อันนี้ก็ภาพสามพันเด้อไอ
สามพัน
แม่นแต่มันแต้มแต่ด้านเทิง
เด้อ ภาพละหมื่นนี่
แล้ว
อันว่าเรื่องนี้ภาพใหญ่อันนี้
มีแต่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ภาพใหญ่ นี่อัน เมียสั่งสิเว้าให้ฟังนี่อันนี้จะเป็นอันอันนี้เนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดของกับแบบว่าแม่นี่ แล้วขึ้นไปจนสุดนี่สุดแล้วสมมุติว่าเพิ่นตีเพดานลงมานี่มันสิหัวเสา
แม่น
โดย
มันก็ยังใหญ่เหมือนเดิม
แม่น
โดย
นะ
แพงนี่ใหญ่เด้นี่
แม่น
กว้าง
กว้าง
เพิ่นเอาภาพละหมื่นเนาะปกตินะภาพละหมื่นสอง
หมื่นสอง
อืม
อันมีหาแพงบ่นี่หนึ่งสองสามสี่นี่เด้สะ
สี่แผงใหญ่ หาแผงน่ะหาแผงใหญ่
หาแพงกันตัวใหญ่นะ
หา หาแพงก็หาหมื่น
หาแพงใหญ่
แม่น
บัดนี้ทั้งข้างอีกก็สองภาพก็เป็นหกพันหาหมื่นหก
แม่นแม่น
แต่ว่าทางในนี่บ่ได้แต้มได้หยังเนาะ
บ่บ่ได้แตะ
บ่ห้องนอนอ่ะนะ
ทางในเป็นห้องนอนเนาะ
ห้องนอนบ่ได้แต้มหยังอ่ะนะ
อันชาวบ้านประชาชนบ้านเฮาก็สิบ่ได้แต้มเนาะ
มีแต่ทาสีเอา
เว้าเว้าเว้าตกลงปรงใจกันทางในห้องบ่ได้บ่ได้แต้มภาพแต้มแต่ทาง
นี่อันนี้จะเป็น
เป็นห้องนอนค่ะ
นอก
ครูบาเพิ่นผักตอนเย็นแล้วอันนี้
เป็นห้องนอนพระ
แม่นเป็นโอ้เพิ่นขึ้นนอนแต่เนาะ
เออขึ้นมาแต่งให้เด้อเด้
โอ้สว่างสะเวินอืม
โอ้
เพิ่นแต่งให้ครูบาผักตอนเย็นมีพัดลม
พูน คักอีหลียังว่า ห้องบากใหญ่
เด้
นอนได้ฮอดหาองค์หกองค์พุ่นใด
นอนแล้วพี่น้อง
โอ
อันนี้เป็นห้องน้อนเนาะสิบ่ได้แต้มภาพใส่
คักคักคัก คักอันนี้ห้องหนึ่งได้หาโอ้
รวมเบิดเนาะเป็นเป็นหาหมื่นหกเนาะแพงใหญ่ๆนี่เนาะ
แม่น
เพราะว่าทั้งทั้งขางอันนี้ก็สิได้ได้
แม่
แม่น
วาดใส่อีก คันไหลเป็นภาพกับภาพภาพสามพันเลยเนาะ
แพงใหญ่นะฮะ แม่นแพงใหญ่นะฮะ หาแพง
อืม
หาแพง
แพงแพงสำกันกับตัวผ่านมานะสองแพง
อ
เป็นเจ็ดแพงทั้งเบิด
ืม อ้าวป้าบาดนี้
เป็นเจ็ดภาพ
ว่าเรื่องเสาดูบาดนี้เฮา
เสา
เสานี่สิตบแต่งเสาได้แน่บาดนี้
เบิดทุกเสานี่
เบิดทุกเสา
แม่
มันได้แต่ง
เสา
เพราะว่าเฮาต้องเฮาต้องถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเฮาใจบุญเฮาเนาะให้ฮู้เบิดเพราะว่า มักอันใดก็จองอันนั้นเนาะ
เสาน่ะเสาสามพัน
เสาเสาสามพันแต่งขึ้นฮอดสุดผู้บ่
หักสร้างมาตกแต่งเสาน่ะยากยากว่าใช่
พี่น้องแต่งขึ้นจนฮอดสุด
เพราะว่าเขาได้เจียอันนี้ออกเลย
หักเป็นบ้านเจ้า
ป้า ถ้าแต่งนี่แต่งแต่เล่นกลางบ่หรือตัวขอบก็แต่ง
เบิดเบิดครูอ่านเลยนะ
ป้าหนับมึงดูมันจากเสาบัดนี้
เอาบุเห็นที่เฮาไปเหลี่ยมหยุบนะ
สามสิบกว่าเสา สามสิบกว่าเสา
บ่แต่งแต่นี่ป้าแต่เขตนี่
เออ
หนึ่งสองสามสี่
นับมึงดูปะ
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาเลนกลางเอา
ตัวนี้ก็แต่งติ
สี่หก
ตัวนี้ก็แต่งบ่
เก้าสี่เสาแพง
ตัวนี้ก็แต่งบ่
แตงแตง
โอ้ข้างๆนี่ก็แต่งเนาะแต่งจนเบิดเลย
สองสามสี่ห้าหก
สี่หกสามสี่
เสาสี่เสานางแพง
สองสี่หก หนึ่งสองสามสี่หกสี่เสาสี่เสาสี่เสา
หกสี่เสาสี่ เสาสี่เสา
รวมเบิดเสาสี่เสา
เสาละสามพัน
เสาละสามพันบาทตกแต่งแล้วเนาะ อันนี้คือเฮามาถ่ายทอดสดให้
ดู
ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าอ้ายเนาะทางเมกา
ถามละคมละ
เว้าเรื่องอันเว้าเรื่องเสานี่นะ
ได้เบิ่งได้ชมเนาะอันนี้รายละเอียด
สร้างก็บ่มีความสามารถ
นำเมียสั่งมาเลย
เมียสร้างต้องไปจ้างเขามาเจียอันนี้ออก
เออ
เจียออกแล้วใบนี่กกหนึ่งนี่เบิดหลาย
โอ้ โอ้ต้องไป
มัน
อืม
เจียคักแม่
เออเจียออกเลยบัดตัวใดมันเป็นหูเป็นอันนี้นี่ก็เฮาสิเอาน้ำปูนมาลงให้มันเหลือมมันใสอีก
มาอุดใหม่
เมียสร้างเฮ็ดบ่เป็น
อ๋อ
หกสี่เศร้าสี่
บ่ได้ อืม
เสาละสามพัน
แม่นอันสามพันนี่คือราคา
อันน่ะ แพงละหมื่น
ราคาบ้านเฮาเนาะ
แพงละหมื่น
แต่ไปเห็ดหมองอื่นน่ะกว่านี้
หนึ่งสองสาม
หากับ
หนึ่งสองสามสี่หาหาแพงก็หาหมื่นทั้งขางอีกสองห้องเป็นหาหมื่นหก
แม่ ถ้าเสาสี่เสาได้สี่ตอนแต่
ปาดเนาะ
เห็ดบันไดขึ้นบันไดอืม
บ้านเฮาสมมติว่าไปได้เบิดนี่บุญล้นทับ
อีดีหั่นแหละ
<laughs> บุญล้นทับแต่นี่นะ
แม่น
เวลาเห็ดเสานั่นตะปุตาตาแม่งตาอันนี้นี่บ่บ่เอาเด้
อาบุญล้นทับไปเลย มันกับบ่แน่ได้เสาแพงบ่บ้านเฮาเป็นวัดเก่าดิ
อืม แม่ ก็บ่แน่เนาะ
บุญล้นทับเนาะ
มีแนวศักดิ์สิทธิ์หลาย
แต่ว่าอันนี้
ผู้ใหญ่ใจบุญก
อันแต่อันนี้สามปีก็ยังแล้วสำหรับอยาก
็
เอ้า
แล้วเนาะ
เนาะปะ
แม่น
แนวศักดิ์สิทธิ์น่ะหลายในซิมน่ะของเก่าของแก่น่ะก็บ่แน่เนาะก็ศรัทธาเพิ่นแห้งก็เลย
แม่น
แม่น
คนใดเห็นก็เกิดศรัทธาเหลื่อมใสอยากสร้างอยากสาก็มี
แม่นผู้
ของของวัตถุโบราณหลาย
ผู้ใหญ่ใจบุญก็คันได้มาทานมาหยังก็ดีใจแล้วเพิ่นก็เนาะ
แม่น โอ้ยแต่ขนาดชิมก็ยังมีแต่ผู้ใหญ่
อืม
อยู่ทางฝั่งไทยอยู่เมืองนอกผู้ใด
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นนั่นเนาะ
ดีใจแล้วก็รวยแล้วรวยอีกแล้วแหละเนาะ
แม่นบ้านเฮาน่ะ เงินอัน อีหยังที่ผู้หาผู้สิบก็ทั้งเหือแห้งแน่เนาะป้าจนบ่ได้อยู่ได้เศร้า
แม่ ซอยกัน
อุ้ยซอยกันบ่ได้อยู่
อืม
บ่ได้เว้าเรื่องทำบุญ
บ่แม่นของง่าย
น้อยๆแน่ๆก็หิวปูนเป็นพี่น้อง
อ่า
แม่น หิวปูนเป็นซ้าย
เอาเฮาก็ เฮาก็มา
เอ้าตอนเฮ็ดซิมน่ะบ่ได้มี YouTube เด้เนาะ
ถ่ายทอดสดเนาะ
บ่มีได้ตอนน่ะ
ถ่ายวิดีโอให้ผู้ใหญ่ได้เบิ่งได้ชม
บ่มี YouTube โดย
บาดนี้ก็เบิดเท่านี้แหละเพิ่นอยากรู้หั้นนะ เฮาก็พู้นแหล้วพาเพิ่นย่างออกไปเบิ่งตามทางเมื่อบัด <laughs> ฮู้แล้วเด้
เอาปะแล้วเลยเนาะเว้าเรื่องค่าแล้ว
ขอบใจละลายเด้อ
โดย
มาสร้างมาสาวัดบ้านเฮาก็ดี
โอ้ยขอบมกขอบใจละลาย
ขอบมกขอบใจละลายผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
เนาะ
มาสร้างมาสา
มาสร้างมาสา
กับบุญบ้านกับบ้านเฮาก็มีบุญแน่นอน
ขอให้อันมาสร้างมาซาแล้วก็ให้หุ่งเฮืองเรืองเหลื่อมเด้อให้ห่างให้มีขึ้นก่อนเก่าเด้อ
สิได้แล้วไวไว
โดยสาธ
การเงินก็ให้เป็นเงินการทองให้เป็นทองเด้อ
ุ ไป นับเลยเศร้าสี่เศร้า
แต่ลูกติ่งก็ยังบ้านเฮาเฮ็ดเองมึงแหนะสมว่าบ้านสร้างไอ้เด้
บ้านเฮาเฮ็ดเองบ่นี่
บ้านเฮาได้ติดเองอันนี้นะ
อันนี้ได้
อื้อ
อันนี้ก็ดอกบัว
นี่นะอันนี้ก็ซื้อมานี่แล้วก็มาติดเองนี่
ดอก ดอกบัวสร้างกับเมียสร้างมันหักดอกบัวเปื้อนเลยพี่น้อง
เดี๋ยวบัวเปื้อน นี่แหละบ้านเฮาเฮ็ดเองอันนี้น่ะก็แม่น
ไป แม่น
อันอันเม็ด
บ้าน
อัน
นี่แต่
ประชาชนเฮ็ดเองนี่แหละนี่เป็นเดือนเดือนกว่าเลยเฮ็ดนี่เนาะ
เพิ่นอันเพิ่นก็มีอันเพิ่นก็เข้าเบิ่งคลิปอยู่เนาะปลาไก่นะ
ไป
แต่ที่เพิ่นเบิ่งอยู่บ่หรือจั่งใด
คันเพิ่นเข้าเบิ่งคลิปไปถ่ายรูปของเพิ่นให้แหน่
เฮาถ่ายอยู่ได้มื้อน่ะกะ
บ่ เอออันนี้มันแล้วเลย
เฮามาถ่ายเฮาแล้วแล้วบ้านเฮามันบ้านสร้างแม่น
คนก็ บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้ออื่นจะเป็นมื้อบุญแท้เนาะวันที่สามสิบเอ็ด
ผู้ใดจ้างสร้างเฮือนก็มีแต่จ้างสร้างบัดน้ำวงมันก็แล้วไว้
อืม แม่น
อันนี้ปะภาพเบิดนี่เท่าใดปะ
สองหมื่นหา
สองหมื่นหาบ่นี่
แม่นแต่ไปบ้านอื่นป้าอาจารย์
ทีแรกเพิ่นว่าส
เอ
แม่น
อ นี่สอง
ทีแรกเพิ่นว่าสองหมื่นเจ็ดแล้วเพิ่นก็ลดลงอีก
ภาพนี่เป็นตกอยู่ราคาสองหมื่นหาถ้าบ้านอื่นสองหมื่นสามหมื่นบ่ปะ
สามหมื่น
สามหมื่นหา สามหมื่นหาสามหมื่น
ฮะ สามหมื่นหาพู
สามหมื่นหาอะไรเฮ็ดอันนั้นมันนี่
<laughs>
อันอันตะวันตะวันคือเนี่ยเขาสิติดลายให้
อืมติดไล่อีกนั่งมองคืน
ศรัทธานางจันสมัย
เป็นสีเชียงใหม่
เด้อบัตรรูปภาพนะบัดแล้วเขียนแบบนี้ให้แน่เด้อ
แม่น
เขียนหั่นแหละ
เขียนเบิด
เขียนเบิดผู้ภาพเด้อจะเอาสื่อ
มูลค่าราคาเท่าใด
เห็นว่าเจ้าภาพที่มาจองนี่จังว่าเก้ากันสิบกันแล้วเลยเขียนชื่อเพิ่นให้แน่เด้อ
เด้ผู้เพิ่นสิเฮ็ดแนวนี้แหละ
เขียนให้
ไป
เดี๋ยวเอาสื่อมาส่งให้สร้าง
อืม เดี๋ยวสิถามเพิ่นเลยให้
ป้าแล้วสื่อจันสมัย จันบ่หรือวัน
จัน
จันสมัยเนาะ
เอื้อยเจ้าบ่
ประโยชน์หั่นเด้
เออเอื้อยเพิ่น
สมัย
ศรัทธาเอื้อย
เออศรัทธาเอื้อย
จันสมัยน่ะ จันอันจันสมัยจันโซดามีแต่จัน
เออ
จันสุดา
อืมบัดอันไปเหตุไปเหตุมาบัดเขียนเขียนหนังสือกับไปลืมสระอาพี่น้องเอ้ยไปไปจันโสดบัดเนี่ย
<laughs>
จันโสด
จันโสดไหม
จันจันโสดป่าน่ะจันโซดาบัดไปอันเฮียนหนังสือแล้วฝ้าวแห้งเซ็งแล้วไปไปเป็นจันโสดนักเฮียนเบิดอันสั้นเนี่ยบ่มีนะนางจันโสดเขาอ่ะ
เออ <laughs>
ได้เอาได้คู่แล้วมาเขียนใส่เจ้าเป็นบ้าแล้วบ่ว่าซั่น
โอเคเนาะพี่น้องมาทางนี้ก็สิขอปิดคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องสบายดีพอๆกับคลิปหน้าสบายดี
ใจละลายพี่น้องป้อง สิกลับเมื่อเฮือนและเมื่ออันเป็นแม่ครัวต่อเลย
โอ้ยเป็นมือเฮ็ดนอนแล้วก็
เออ